เหรียญโปรยทานพญาน้อนนะคะ หรือว่าเหรียญโปรยทานพญานาคเล็กของเรานะคะ แบบนี้สีหลักที่ปูจะใช้นะคะ จะเป็นตัวริบบิ้นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ เป็นเนื้อทรายธรรมดานะ แล้วก็จะมีตัวสีครีมเอามาทำตัวท้อง แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ มีสีชมพูทำในส่วนของแก้ม แล้วก็สีเหลืองทองทำส่วนของตัวหงอนด้านบนค่ะ อันนี้คือสีหลักๆที่ใช้นะคะ เริ่มจากการทำตัวแบบก่อนเลยนะคะ เป็นกระดาษอันนี้กระดาษปกสมุดธรรมดาเลยนะคะ ปกสมุดที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะ เดี๋ยวกูจะเอามาพับทบแบบนี้ ทบเอากะประมาณดูก่อนนะคะ เดี๋ยวปูจะวัดให้ทีหลังนะคะ ความยาวของตัวแบบนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ปูทำเตรียมไว้ขนาดเจ็ดเซนนะคะ เราก็เอามาวางทาบใส่กับตัวกระดาษของเรา วัดขนาดเอาเจ็ดเซนนะคะ เจ็ดเซน เริ่มตัดจากทางสันด้านนี้นะคะ ตัดเข้าไปตรงนี้ประมาณครึ่งเซน ครึ่งเซนนะคะ แล้วก็ตัดเฉียงขึ้นไปได้เลย ตัดเฉียงขึ้นไปด้านบน เฉียงองศานิดนึงนะคะ ไม่ได้ตรงนะ เฉียงไปนิดนึง แล้วก็ทำส่วนตรงนี้เป็นโค้งๆขึ้นไปค่ะ โค้ง โค้งให้เขารับกับตัวแบบ ส่วนปลายด้านบนก็ให้เขาเหลือขนาดครึ่งเซนเหมือนด้านล่าง นี่ความยาวก็จะเจ็ดเซนนะคะ ตรงนี้ครึ่งเซนด้านบน ด้านล่างก็ครึ่งเซนค่ะ ส่วนตรงกลางตรงนี้ขนาด หนึ่งจุดสาม เซนถึง หนึ่งจุดห้าห้า เซนนะคะ แบบนี้ ความยาวก็ตามนี้ เราแกะออกมาเราก็จะได้แบบแบบนี้ เพราะว่าอันนี้ใหญ่ไปนิดนึง เราสามารถเล็มตรงนี้ออกทีหลังได้นะคะ ถ้าเล็มตรงนี้ออกแล้วขนาดก็จะประมาณ หนึ่ง หนึ่งเซนถึง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ก็จะประมาณนี้ วิธีการเย็บแบบค่ะ เราจะใช้ตัวลวดเส้นเล็กนะคะ อันนี้ลวดใช้เบอร์ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ได้นะคะ หรือว่าลวดปิ้งไก่อันเล็ก เส้นเขาจะเล็กๆแบบนี้ กะว่าเอามาพอให้เราดัดชิ้นงานได้ ไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะ ตัวริบบิ้นที่ใช้เป็นตัวริบบิ้นเนื้อทรายธรรมดาเลยค่ะ สีฟ้าน้ำทะเล หรือว่าสีเขียวน้ำทะเลนะคะ นี่ก็จะตัดเล็มออกไปด้านข้างแบบนี้ ได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราจะเอาตัวริบบิ้นค่ะวางไปด้านหลัง กะตรงนี้ให้เขาพอดีกันกับตัวสันด้านบน แล้วก็พับทบซ้ายขวาลงมาได้เลยค่ะ ยึดไว้ค่ะ เราจะมาเริ่มเย็บแบบกัน ให้วางตัวริบบิ้นลงไปด้านหลังแบบนี้ ความยาวเว้นไว้ประมาณสักหนึ่งข้อนิ้วนะคะ หนึ่งข้อนิ้วนิดๆ แล้วก็พับลงมาแล้วก็ยก ขึ้นแบบนี้ ซ้ายขวาทำแบบเดียวกันเลย อีกฝั่งหนึ่งก็ทำลงมาแบบนี้ ในส่วนของตัวริบบิ้นนะคะ ปูไม่ได้ตัดเตรียมไว้นะ ให้เราทำแบบนี้แล้วก็ค่อยๆตัดไปเลย ไม่ต้องรีบนะคะ อันที่สองค่ะ ให้วางเสมอกับชั้นแรก แบบนี้ เหลือริบบิ้นเกินมาจากชั้นที่หนึ่งนิดนึงนะคะ นี่ทับลงมาซ้ายขวาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัด พอได้สองชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวริบบิ้นสีเหลืองค่ะ เอามาทำในส่วนของตัวหงอน ม้วนทำยอดแหลมนะคะ นี่ส่วนหงอนตรงนี้นะคะ ม้วน แล้วเราก็จะเอามาใส่กับตัวลวด ตัวลวดตัวเดิมของเราเลยนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ยึดค่ะ แล้วก็ เย็บไล่ลงมาได้เลย ชั้นแรกนะคะ เราไม่เหลือเยอะแบบนี้นะคะ ดูช่อง ช่องตรง ตรงนี้นะคะ เหลือประมาณสักครึ่งเซนนะคะ นิดเดียวนะ เหลือไว้นิดเดียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมา แบบนี้เลย ซ้ายขวา แล้วก็ยึดค่ะ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะคะ ทำสักสองชั้นก็พอค่ะ แล้วก็เย็บลงมาได้เลย ได้สองชั้นแล้วเราก็ตัดตัวริบบิ้นออก แล้วก็ตัดตัวลวดออกค่ะ เอาตัวที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาวางลงไปแบบนี้เลยนะคะ ยึดติดเข้าไป จากนั้นค่ะเราก็ไล่เย็บลงมาเหมือนเดิมเลย ตรงนี้เขาอ้วนๆเราก็เหลือตัวริบบิ้นตรงนี้ไว้ยาวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เย็บไล่ลงมาได้เลย แบบนี้ค่ะ ยาวลงมาจนสุดแบบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้งานแบบนี้ ส่วนนี้เป็นส่วนท้องนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนด้านหลัง เราก็ทำเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนของหางเราก็เย็บแบบตัว หงอนตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เราก็เย็บยาวลงมาสักห้า เอ่อ สักหกถึงเจ็ดชั้นนะคะ นี่เราก็เก็บงานให้เรียบร้อย ทำแบบนี้เตรียมไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวนี้ ลำตัวด้านล่างตรงนี้ เหมือนเวลาเราพับเหรียญโปรยทานธรรมดาเลยค่ะ เป็นตัวรูปรูโดนัทนะคะ ใช้ตัวริบบิ้นเบอร์สองทั้งหมดห้าเส้นค่ะ ตัดความยาวที่สี่สิบสองเส้น ตัดปลายแหลมทั้งสองฝั่ง จับเขามาพับทบครึ่งแบบนี้ทั้งห้าเส้นเลยนะคะ เราจะใช้ความกว้างริบบิ้นแค่เก้ามิลนะคะ นี่ใช้ปูใช้ที่แบ่งริบบิ้นเอามาแบ่งนะ ใครไม่มีไล่ดูวิดีโอเก่าได้เลยนะคะ ปูลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ดี ไอ วาย ทำเองได้เลย นี่แบ่งเก้ามิลนะคะ หรือว่าใครหาวิดีโอที่แบ่งไม่เจอนะคะ คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวปูส่งลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่จับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง แบบนี้ เอาเส้นที่สองค่ะ ครอบลงไป เส้นที่สามค่ะ วางลงไปด้านล่างตรงนี้ เส้นที่สี่ เราจะวางเฉียงๆแบบนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะทำเหมือนฐานห้านะคะ เขาลักษณะเขาจะเหมือน เหมือนเป็นรูปดาวนะคะ ตรงนี้เราก็สอดลงมาเฉียงๆลงมา แล้วก็จับ จับริบบิ้นขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะได้ฐานเป็นลักษณะห้าแฉกแบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เราจับเส้นด้านล่างค่ะ ตรงนี้พับไขว้ขึ้น เส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สองวางทับไปเลย ไขว้ขึ้นไปในลักษณะเดียวกันค่ะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายนี้เราจะจับเขาสอดเข้าไปในช่องตรงนี้ อันนี้ถ้าเขาขยับเราก็จับจับให้เขาเข้าที่นิดนึงนะคะ แล้วก็สอดขัดฐานแบบนี้ไปได้เลย เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้ว ให้จับเส้นด้านล่างนะคะ เส้น เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับมาหนึ่งเส้นค่ะ จับเส้นที่สองวางทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามวางทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่วางทับเส้นที่สาม ให้เขาได้ทั้งหมดสี่เส้นแบบนี้ค่ะ วางเส้นด้านล่างลงค่ะ จับเส้นตรงนี้ขึ้น วางด้านในลง จับเส้นด้านล่างขึ้น วางลงค่ะ แล้วก็จับขึ้น วางลงจับขึ้น วางลงค่ะ แล้วก็จับขึ้น วางลง จับขึ้น เอาเส้นนี้ค่ะ วางลง ไม่มีเส้นให้จับขึ้นแล้วนะคะ นี่เขาจะเหลือสามเส้นสุดท้าย จับเส้นแรกค่ะ สอดเข้าไปช่องแรกตรงนี้เลย นี่ช่องแรกสอดเข้าไปแบบนี้ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าไป ให้เขามาโผล่ช่องถัดมานะคะ นี่ถัดมาแบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าไปให้มาโผล่ช่องที่สาม เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใช้มือประคองประคองเขาเข้ามาแบบนี้ ถ้าลักษณะริบบิ้นของเราม้วนแบบนี้นะคะ เราก็พลิกแบบนี้ แล้วก็จับจับเข้ามา ให้เขาเข้าทรงก่อนนะคะ พอเขาเข้าทรงดีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดึงให้แน่นอีกทีนึงค่ะ พลิกกลับแล้วก็ดึงให้แน่นอีกทีนึงนะคะ จะได้งานแบบนี้ เหมือนวิธีการเหมือนทำลูกส้มปกติเลยค่ะ แต่ว่าเราใช้ริบบิ้นห้าเส้นนะคะ นี่ ได้แบบนี้ จับริบบิ้นของเรามาหนึ่งเส้นค่ะ นับข้ามไปสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางพาดลงไปแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาทำไล่เลยนะคะ นับข้ามไปสามเส้นแล้วก็วางลง จับแล้วก็วางพาดลงไป เราก็จะข้ามสามเส้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ไล่ไปแบบนี้ วางลง วางลง พอวางครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ เราจะเหลือสามเส้นสุดท้าย จะเหลือในลักษณะนี้ ให้จับมาแล้วก็สอดเข้าไปช่องแรกเลยค่ะ ก็คือเขาเป็นช่องถัดไปที่เราเพิ่งวางลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็สอด สอดไล่ไปเลยค่ะ เส้นสุดท้าย ก็จะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ดึงให้แน่น แล้วก็เก็บงาน แค่นั้นค่ะให้เราสอดเก็บงานนะคะ ตามเส้นของริบบิ้นแบบนี้ได้เลยในส่วนต่อไปนะคะ ตัวลูกตา เราก็จะใช้เป็นตัวริบบิ้น สีครีมของเราเอามาตัด ให้ได้ลักษณะวงกลมนะคะ เล็กใหญ่แล้วแต่เรานะคะ ชอบเล็กหรือว่าใหญ่ก็คือปรับใช้ได้เลย วิธีการตัดก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ พยายามให้เขาเป็นวงกลมนะคะ และในส่วนของตาดำ เราจะใช้เป็นตัวปากกา marker นะคะ ปากกา marker สีดำเอามาทำให้มีสีดำนะคะ ตัดแบบนี้ไปได้เลย พยายามให้เขากลมนิดนึงนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็วาดลงไปได้เลยค่ะ เราจะวงกลมไว้ก่อนนะคะ วงกลมไว้สักสองวง นี่ วงไว้สองวง ให้ให้มีส่วนเป็นในส่วนของตาขาวนะคะ แล้วก็พื้นที่โดยรอบที่เหลือก็คือใส่สีดำลงไปทั้งหมดได้เลย ทำแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะคะ วิธีการประกอบเราจะดัดตรงหางนะคะ ดัดหางก็ดัดแบบนี้ได้เลย จับหัวจับหาง ดัดให้ได้ลักษณะนี้ ส่วนลำตัวตรงนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นท้องนะคะ เราก็ดัดเข้ามาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ใช้มือกดๆด้านหน้าลงไปแบบนี้ งอนตรงนี้เราก็ดัดขึ้นไปด้านหลัง ตรงนี้ก็งอให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ด้านหลังดัดคืนมา จับๆให้เขาตรงได้เลยนะคะ ประมาณนี้ ถ้าใครทำเป็นตัวเหรียญโปรยทานงูเล็กนะคะ ตรงนี้ก็คือติดตาติดลิ้นก็คือโอเคเสร็จเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพญาน้อนของเรา เราก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของตัวท้อง เพิ่มความโซคิวเข้าไปนะคะ ให้มีท้องเป็นสีขาว ยิงกาวลงไปที่ตัวริบบิ้นได้เลย ตัวริบบิ้นเป็นสีครีมนะคะ แบบนี้ แล้วก็ริบบิ้นตรงนี้ก็ตัดออกไปได้เลย ตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็นตัวริบบิ้นสีครีมของเรา เราจะเอามากะติดใส่ช่วงด้านล่างนะคะ ให้พับตัวริบบิ้นคืนไปด้านหลังตรงนี้ประมาณนิดนึง เพื่อที่เราจะเอามาติด ให้เขาติดกับชิ้นงานได้นะคะ นิดเดียวนะ ตัวริบบิ้นตรงนี้เราตัดยาวๆก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดทิ้งทีหลัง นี่ปูจะเอามาติดตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของโครงหน้า นี่รอกาวแห้งนะคะ เราค่อยตัด พอกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาตัด ตัดในลักษณะเป็นครึ่งวงกลมลงมานะคะ ให้เขารับกันกับส่วนของตัวใบหน้านะคะ นี่ตัดเป็นครึ่งวงกลมลงมาแบบนี้ ให้เขาไล่ลงมาเสมอกันนะคะ ให้เขาเข้ามุมพอดีค่ะ ค่อยๆตัดเล็มออกทีละนิด เราก็จะได้เป็นเค้าโครงหน้าแบบนี้ ตรงนี้ก็ตัดเล็มๆออกได้เลยค่ะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็ติดในส่วนของตัวลูกตา แล้วก็ส่วนแก้มได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลงตรงตาก่อน อันนี้ปืนกาวของปูค่อนข้างที่จะช่องใหญ่นะคะ เพราะว่าปูใช้ปืนกาวใหญ่ เขาจะเลอะๆนิดนึง แล้วก็ติดตาลงไปได้เลยค่ะ ตาแบ๊วของเรานะ ติดลงไปสองข้างแบบนี้ เพิ่มความโซคิ้ว โซใจ ติดลงไปเลยค่ะ ติดตัวแก้มนะคะ สีชมพู ปูจะเอาตัวริบบิ้นสีชมพูอ่อนนะคะ มาตัดเป็นวงกลมในลักษณะเหมือนลูกตาเลยนะคะ เอามาแปะใส่ด้านข้างตรงนี้ อันนี้ปูตัดใหญ่ไปนิดนึง เราสามารถมาเก็บงานทีหลังได้นะคะ เราก็จะเอามาตัดเล็มๆ ส่วนใครที่ชอบความแบบแก้มเยอะๆ ก็คือเอาตัวแบบตัวนี้ให้ใหญ่ๆได้เลย วันนี้ปูจะตัดออกนะคะ ดูลักษณะว่าเหมือนจะใหญ่ไป แล้วก็เล็มออกได้เลยเพิ่มเติมในส่วนของตัวจมูกนิดนึงนะคะ ปูจะใช้เป็นตัวสีเขียว สีเขียวแบบนี้ เราจะเอามาติดเป็นตรงจมูกตรงกลางนิดนึงนะคะ หรือว่าใครไม่มีไม่อยากจะเพิ่มเติมแล้วก็คือสามารถทำแบบนี้ไปได้เลย แต่ปูจะขอเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมองแล้วมันจะขัดใจ ให้ตัดตัวริบบิ้นตรงนี้ได้ลักษณะเหมือนลักษณะคล้ายๆกับว่าภูเขาภูเขาคู่นะคะนี่ประมาณนี้ แล้วก็เอามาติดในส่วนของจมูกของเราได้เลย ติดตรงนี้ค่ะ ตรงกลางติดลงไปได้เลยตัวเขี้ยวเราจะใช้ ตัวโฟมยางนะคะ สีขาวขนาด สองมิล เอามาตัดเล็กๆนะคะ ให้เป็นขนาดจะได้ตัวเขี้ยวแบบนี้จากนั้นเราก็นำตัวชิ้นงานทั้งหมดค่ะมาประกอบกันได้เลย ใช้ตัวดิ้นทองขนาด แปด มิลนะคะ นำมาตกแต่งติดส่วนท้องแล้วก็ส่วนหลัง เสร็จแล้วงานของเราก็จะได้แบบนี้เลย ส่วนเหรียญนะคะ เราสามารถเอาไปใส่ทีหลังได้จากด้านล่าง ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ